สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะครับ ทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันเนาะสลับไปที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในเลขที่ออก 106 นะครับอ่ะถ้าออก 106 นะครับ ก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ยังไงก็ขอให้สูตรนี้นะครับเดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้สูตรเนี้ยนะครับมันเดินดีเข้าต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็จะมีในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ออก 106601 แบบเนี้ยมีอยู่เหมือนกันนะครับ 3-4 ช่วงนะครับอ่ะช่วงถัดก่อนหน้านี้เป็น 2916 97 ถัดมา 149 344 ถัดมา 2 3 9 0 0 3 แล้วก็ 4 9 3 0 6 1 นี่อันนี้ 106 อันนี้ 061 นะฮะถัดมาเป็น 0 0 5 5 8 0 3 นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับในช่วงนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็มีอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่เนี่ย5 6 0 0 9 1 1 9 3 6 0 3 1 3 4 1 0 2 แล้วก็ 5 5 8 1 6 0 นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นที่ 7 4 7 0 4 4นี่ครับก็เท่าที่ดูแล้วทั้ง 2 ช่วงนี้ก็มีในเด่น0นะครับอ่ะไปดูในอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็น่าสนใจนะฮะเป็น 9 9 9 7 4 4 8 นะครับถัดมาก็จะเป็นที่ 0 5 2 0 0 7 1 6 0 1 5 4 1 1 1 1 6 0 แล้วก็ 7 7 4 2 5 6นะอันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับเนาะอ่ะก็2ช่วงนี้มี0นะฮะอันนี้ไม่มี0นะก็อาจจะติดเด่นเลขพี่เลขน้องเนาะมี4มี4มี5เนาะ4 5หรือ3 4นะครับ3 4 5เนาะ ก็จะลองนำไปจับแล้วกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับตัวเด่น3ตัวมา1ตัวเนี่ยก็จะจับตัวนี้นะครับถ้าเอาตัวนี้บวกเนี่ยก็จะมาแทบทุกงวดเลยก็คือเอา4นะครับ4มาบวกนะครับกับหลักหมื่นเนี่ย ได้ตัวเด่นแทบจะทุกๆงวดเลยนะครับลองนำไปบวกดูนะครับเนาะเนี่ย อันนี้ก็บวก4เหมือนกันบวก4เหมือนกันมาแทบจะทุกงวดเนี่ยลองดูนะครับ9บวกกันกับ4นะครับ9บวก4เป็น13นะครับก็เพิ่มแต้มเนี่ยแล้วก็ลดแต้มเนี่ยนี่เลยครับเพิ่มแต้มลดแต้มแบบนี้นี่ก็มา2อันนี้เหมือนกันถัดมาก็ต้องบวก4อีกนะครับ5บวกกับ4ก็ได้9นะครับเพิ่มแต้ม ลดแต้มนี่ก็มา0อันนี้เหมือนกันบวก4 4บวกกับ6นี่ก็จะเป็น0ก็เป็น9 0 1นี่ก็มา1มา0ล่าสุดบวก4 4บวกหลักหมื่น4บวกกับ1ก็เป็น5เพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนี่มา4มา5มา6อันนี้เหมือนกันเนี่ยลองดูนะครับ4 4บวกกันกับ5ก็จะเป็น9แล้วก็จะเป็นในที่ใน8 9 0นี่ก็มา0อันนี้เหมือนกันนะครับบวก4นะครับ4บวกกับ9เป็น13เนาะ นะครับก็เป็น3 2 3 4นี่แหละ ใครพอมีเวลาก็ลองเอา4ไปบวกกับหลักหมื่นนะครับแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยมาแทบจะทุกๆช่วงเลยนะครับแสดงว่าล่าสุดนะครับเนี่ย4บวกกับ4เป็น8นี่7 8 9นี่ก็มา9 7 8 9มา9 4 4บวกกับ2 3 4นะครับก็จะเป็น3เนาะ2 3 4อ่ะก็มาในที่ได้4 4บวกกันกับ2นี่เป็น6นะอ่ะก็มา6ก็สังเกตว่ามาบนนะครับมาหลักหน่วยมาหลักร้อยมาหลักหน่วยรอบนี้จะมาหลักร้อยหรือเปล่านะครับก็4บวกกันกับ8 4บวกกับ8เป็น12นะเพิ่มแต้มไปเป็น3ลดแต้มมาเป็น1ก็แสดงว่า1 2 3เนี่ย นะครับติดไว้ในที่ในบนแล้วกันนะครับเนาะหรือมันจะติดไว้ในที่ในหลักร้อยถ้าหลักร้อยก็ติดไว้ในหลักหน่วยล่างนะครับ1 2 3ผมเชื่อว่ามีโอกาสนะซึ่งมันก็ไปชนกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับที่ลงให้ไปนะครับเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเลยเนี่ย เนาะ เอาแค่ในตรงนี้เลยนะครับเอาหลักเดิมเลยนะครับทีเนี้ยตัวที่จะมาจับเนี่ย บวก6ในหลักหมื่นเหมือนเดิม นะครับ6บวกกับ0นะครับ6บวกกับ0ก็จะได้0นี่ก็มาแล้ว เนี่ย09เนี่ยจับกับชุดเด่นตรงนี้ อันนี้เหมือนกันนะครับ6บวกกันกับ9นะครับก็จะได้5นี่ก็มาแล้วนี่ มา5เนี่ย แล้วก็ล่าสุด6 6บวกกันกับ2นะครับก็เป็น8 8 9 0นี่ก็ มาทั้ง9ทั้ง0เลยนะครับ มา0เนาะนะครับถ้าจะบวก บวกเมื่อกี้บวก4เนาะเอา6โอเคมาบนนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็เอาในที่ใน6 6บวกหลักหมื่น6บวกกันกับ8นี่เป็นนะครับ14ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ4 5 6 1 2มาจับกับ4 5 6ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับ มันถ้ามันมาในหลักร้อยนะครับก็ซื้อไว้ตรงๆเอานี้เป็นหน่วยหลัก10นี่ก็จะเป็นในที่ใน4 4 5 6ก็ซื้อไว้ตรงๆแล้วกันนะครับเนาะล่างเนาะ ก็จะเป็นที่ใน1 2 3นี่แหละครับก็สำหรับในที่ ในตรงนี้นะครับก็ที่ผมดูเมื่อกี้นั่นแหละนะครับเนาะ ถ้าติดเด่น4 5 6เนี่ยมีก็มีแทบทุกช่วงเลยแล้วมี5มี4มี4นะครับ เนี่ยมี6เนาะ เนี่ยก็มีโอกาสที่4 5 6จะมาอีกนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะวันที่หวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีตัวเลขในตรงนี้ก็เป็นได้นะครับเนาะสำหรับในวันที่24นะก็ ล่าง นะก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะสู่กันทั่วหน้าเลยแล้วกันหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเนาะ4กับ5นี่ มาคู่4กับ5มาหลัก10เนาะเท่าที่ดูตรงนี้ นะครับถ้า4กับ5มานะครับเนาะ ใครชอบเด่น4เด่น5ก็จับไว้ติดไว้ในที่ในหลัก10เท่าที่ดูตรงนี้แล้วนะครับมันก็จับกันกับเลขคู่เนาะนะครับเนี่ย4 4 4 2นะครับหรือรอบนี้จะเป็น4 8ไหมนะครับเนาะ4 8ไหมถ้า4มานะครับถ้าคู่กันเลขคู่4 8นะครับ ถ้า5มาก็อาจจะเป็น5 4หรือ5 2นะครับอ่ะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้นะครับ3ชุดนี้ก็ได้นะถ้าชอบเด่น4เด่น5นะครับเนาะอ่ะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ